สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งวัยรุ่นขับเฟืองค่ะ โคตรสับปึก
โอ้โห เอาไปห้อง
สัปเหร่อ
โอ้โทรศัพท์เจ้า
ใส่ไป
มันสลัดแต่พอเราไม่ใช่จะมองง่ายๆ มึงต้องคอยพุ่นทั้งพุ่น
จัดไปใหม่มากค่ะ
ใส่อันเป็นอันเลยเหรอ
ผู้ชาย เฮ้ย
ถุงมือกับมีด ใบละ500กว่าบาท ปกติมันจะโค้งๆตรงปลายนิดนึงนะแต่ตอนนี้ไม่ได้โค้งเลย ไม่รู้ว่าจะ วิ่งแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ปกติมันจะปลายมันจะเหมือนของสอรอค่ะ คันใหม่เพชรเจริญอ่ะ มันจะโค้งปลาย อันนี้ ไม่ได้โค้งเลยค่ะ เพราะว่า สัปเหร่อมันรีบ จะมาดัดเองก็ดัดยาก
ของแท้เลยของปลอม เลย เที่ยวรถเลย
แล้วเริ่มใหม่ข้างหนึ่ง เก่าข้างหนึ่งค่ะ
เปลี่ยนปีละข้าง
ปีหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วโล่อีกข้างหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนโซ่ใหม่ ก็โอเค ไปใหม่ โอ้ยติงเงิน50,000นี่
หมดแล้ว
คือเร่งขาแท้มันมีหูมันอยู่ โอ้โหเลย
นี่นะคะ FC ดูค่ะ นี่ คนของสารักกันมาซอยสัปเหร่อคือกันเด้ออย่าว่าบ่ซอยเด้อนี่ จะซอยเบิดนั่นแหละค่ะเป็นแต่ว่าสิทายคือบ่ทายซำนั่นล่ะนี่ เขาก็ซอย จนมันแล่นได้พุ่นล่ะบ่แม่นว่าบ่ซอย
ทางคุณตก
ไปไป
รถแล้วตลาด
จอดเองด้วย
ต้องคันแน่นๆเลยค่ะ ใส่แล้วก็ไปลองวิ่งดู แล้วก็มาย้ำ ย้ำให้มันแน่น ไม่งั้นน่ะ หลุดหาย ใบใหม่ด้วย เกี่ยวข้าวไร่หนึ่งเลยนะต่อใบเนี่ย ไว้ มาดูว่ามันจะมีผล มันเหมือนใบไมโครค่ะ นี่ใส่ไปก็เหมือนเป็นใบไมโครเลยเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้โค้งปลาย ถ้าโค้งปลายก็จะเพิ่มเป็นใบละ60 บาท ต่อใบ อันนี้ ก็ยังไม่อ่านไม่ออกเลยว่ามันจะตอนเจอลมวิ่งในนามาแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะ โอ้ เดี๋ยวต้องไปดูค่ะว่าใส่แบบ มันอาจจะสั่งให้เขาดัดมาเลยนะคะ เพิ่มอีก60 บาทเอง เพราะว่า ถ้าดัดปลายมันต้องใช้เวลาประมาณ 3-4 วัน มันไม่รอ
คนตกกับว่ายัน เอาทุบไป
เฮ้ยเอาบล็อกไฟฟ้าด้วยเว้ย เอาบล็อกไฟฟ้ามากระแทกนะ เอาบล็อกไฟฟ้ามันจังแน่นดี ใบ60ไปเหตุการณ์บ้านออกมาหยัง
โอ้ตก
สั่งมาน่าจะเป็นจากจรัญใบแท็กค่ะจากพี่จรัญ ใบใหม่สวยเลยค่ะ ไม่รู้มันจะมีผลเสียหรือเปล่านะใส่แบบไม่งอปลาย
เอาหัวหน้ามาเลยน้ำกันดีกว่านะ เราใช้ข้างนอกตรงนั้นเหรอ เอาตารางอะไรกันเหรอ
ใครมีความรู้ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ
มันกันง่ายนะ
เพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เลย ปกติแล้วก็ใช้แบบต่อปลายเนาะ แล้วก็แบบไม่ต่อเขาก็จะโค้งตรงปลายให้มันงอลงนิดนึง แต่นี่แบบใบตรงเหมือนใบแมคโครเลย ก็สงสัยเหมือนกันล่ะค่ะ ใบจักลอยเกอะ400กว่าบาทบ่400เท่าไหร่
ค่าส่ง10 บาท410 บาท
410 บาท น่ะสิมาส่งฮอดบ้านโลด
พูดค่าส่งไปส่งหมดที่ไหนเนี่ย
ค่าส่งใบละ10 บาท ไปรับอยู่ประโคนชัยค่ะ
ทำไม่พูดเลยเดี๋ยวนี้
มันจะเป็นใบตรงแบบนี้ ใส่ใบวันนี้ก็เสร็จ ให้มันเดิน
ไปแบ่งมาเลย
ตั้งขาปั๊ม ขา control พรุ่งนี้ก็จะได้ขยับรถค่ะ ขยับรถไป
ไล่สิ่งแบบไป
ใส่ท่อ ท่อเข้า ท่อเข้าออก ใส่ท่อปล่อยเข้า แล้วก็ใส่ ไปแต่งปาก ตั้งปาก
เกี่ยวที่เดียว
ก็ไล่ระบบ เก็บระบบจุกจิก ก็เดินระบบไฟ
เจ้าเที่ยวว่าคนเดียวเจ้าคนเดียว
แล้วก็ต้องเอามาลองค่ะ ลองปั่นระบบลองเทสดูว่าจุดไหนมันจะผ่านจุดไหนไม่ผ่าน ก็จะได้มาแก้อีก แล้วก็ค่อยเอาไปลงเกี่ยว เจ้าคุณปู่วันนี้ก็ ไล่เก็บงานค่ะ มี ตูดปั๊มน้ำมันมันซึม ก็ถอด ใส่ประเก็น พาประเก็นเอาประเก็นมาใส่ใหม่ น้ำมันมันซึม ปั๊ม ยกคอ ก็ ยกยังไม่ได้เลยค่ะ ยกคอไม่ได้ เดี๋ยวมาดูเสียโดมว่าจะแก้ยังไงนะ เอ้ยสาวมดทำงานค่ะพี่น้อง เอาค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครมีความรู้ก็แนะนำกันเข้ามาได้ค่ะ เพื่อเป็นแนวทาง ให้สำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้เนาะก็อย่างเช่นสารักก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ใบแบบนี้นะไม่เคยใช้ ก็ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านที่ ให้กำลังใจกันมาตลอดด้วยนะคะ ถ้าไม่มีทุกคนเข้ามาชมสาวรัก ก็ไม่มีวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณ ทุกกำลังใจจริงๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ